รูปแบบการทำงานแบบ Agile เนี่ยครับเราเน้นเรื่องของความคล่องตัว เน้นเรื่องของการที่เราจะเปลี่ยนแปลงได้โดยที่มีต้นทุนต่ำ สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยโลกเราหมุนเร็วมากนะครับเราอัปเดตข่าวสารกันเนี่ยเป็นหลักวินาทีเลย เราต้องมานั่งลุ้นกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในตลาดนะครับหรือว่าเรื่องของธนาคารธนาคารบางทีเกิดมีการลดดอกเบี้ยขึ้นมา ก็ประกาศออกมา ก็มีการเปลี่ยนแปลงนี้อยู่ตลอด หัวใจหลักๆของ Agile เนี่ยเรามีอยู่ทั้งหมด สี่ ข้อนะครับข้อแรกก็คือการสร้างวินัย การสร้าง deadline เพื่อกระตุ้นให้ทุกคนเนี่ยทำงานได้ด้วย speed ที่เร็วที่สุด อันที่สองเราเน้นเรื่องของการสื่อสารการร่วมมือกัน หัวใจเรื่องถัดมาเรื่องที่สามนะครับก็คือเรื่องของการนำ feedback ของลูกค้าเนี่ยเข้ามาประกอบในการสร้างผลิตภัณฑ์ ตั้งแต่ต้นๆตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับข้อสุดท้ายข้อที่สี่เนี่ยเรื่องของ Agile เนี่ยเราเน้นการทำงานแบ่งออกมาเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อทำให้เกิดความยืดหยุ่น เวลามีการปรับเปลี่ยนอะไรขึ้นมา เราเปลี่ยนแค่ทีละชิ้นเล็กๆ เราไม่จำเป็นต้องไปรื้อของทั้งหมด ข้อดีของการทำงานแบบ Agile เนี่ยครับ อย่างที่ได้เรียนไปว่าจริงๆแล้วก็คือเราจะสามารถปรับเปลี่ยนผลิตภัณฑ์หรือบริการของเราให้ตอบสนองต่อความต้องการของตลาดเนี่ยได้เร็วขึ้น ด้วยต้นทุนการเปลี่ยนแปลงที่ต่ำลง คอร์สนี้นะครับจริงๆก็เหมาะสมกับบุคลากรหลายๆ กลุ่มเลยนะครับตั้งแต่ผู้บริหารที่ต้องการที่จะไปปรับเปลี่ยนองค์กรให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ต้องการที่จะลดต้นทุน ต้องการที่จะทำให้ผลิตภัณฑ์ของตัวเองเนี่ยสามารถตอบสนองต่อตลาดได้ดีขึ้นนะครับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่เป็นบุคคลทั่วๆไปที่อยากที่จะ up skill ของตัวเองนะครับคอร์สนี้ก็มีประโยชน์เช่นกัน เพราะว่าท่านจะได้เข้ามาเรียนรู้เทคนิควิธีการต่างๆ ที่มาประยุกต์ใช้ได้กับการทำงานในชีวิตประจำวัน รวมถึงทำให้ตัวเองเนี่ยมีความคุ้นชินกับการทำงานแบบ Agile ซึ่งตอนนี้เนี่ยองค์กรใหญ่ๆ ก็ได้นำไปใช้หลายๆองค์กรนะครับเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับตัวท่านเองด้วย